ครับสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับ เอ่อเกิดเหตุไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะฮะ อยู่ที่บ้านพักของบอสนะครับบ้านหินเหล็กไฟพี่น้องครับ บังเอิญเรามีคนโทรไปแจ้งนะครับ มีคนโทรไปแจ้งกู้ภัยนะครับว่ามีงู เข้าบ้านแล้วอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็ปรากฏว่าแจ้งไปว่าอยู่บ้านพักหมอลำแพ้วพราวบ้านหินเหล็กไฟนะครับ บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้นะครับบ้านบอสแพ้วพราวบ้านบอสบิ๊ก นะครับแต่ว่า คนที่โทรไปบอกเนี่ย แต่ดันบ่แม่นทีมงานเด้อพี่น้อง นะ บ่แม่นทีมงาน บ่แม่น พนักงานในออฟฟิศบ่แม่นบอสทั้งสองนะครับไม่ใช่ทีมงานด้วยซ้ำ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคน อ่าสติดีหรือบ่ดี อ่าประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับทั้ง ทั้งอยากหัวทั้ง ทั้งแบบว่า จักสิว่าจังไดแบบไอ้ ทีมกู้ภัยก็จะกระจนมาฮอดบ้านนะพี่น้องทีมกู้ภัยอิหยังกระจนมาฮอดบ้านก็เลยงงว่าเอ้า อะไรทำไมเป็นอย่างนี้จังซี่นะครับ คือนึกสนุกอีหยังนะครับถ้ามองในทางนึงคือไม่น่ารักนะแล้วก็ไม่สนุกเลยที่ทำอย่างนี้นึงกู้ภัยเขาฟ้าวมานะครับพอมาฮอดแล้วซุ่มอยู่บ้านนะครับหมดอยู่ออฟฟิศ สร้างหน่อยบอสเองก็งงว่าเอาเกิดอะไรขึ้นนะครับที่สร้างหน่อยเราได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนั่นล่ะเกิดอะไรขึ้นทำไม ทำไมถึง มีคนโทรไปแจ้งมาแบบนี้แล้วงูอยู่ตรงไหนไม่มีงูนะพอกู้ภัยมาฮอดกู้ภัยก็เลยโทรกลับไปเบอร์นั่นนะ ว่าเอ้า อัน โทรเบอร์นี้โทรมาจากไสคือได้โทรมาแจ้งแล้วเจ้าอยู่ตำแหน่งใดจุดประสงค์อ่างูอยู่ตรงไหนเจ้าอยู่หม่องไหนอยู่ในเฮือนบ่ในเฮือนเจ้าเฮือนอยู่ไสอันนั้นจังซั่นจังซี่นะครับพี่น้องก็สิประมาณนั้นผมก็เลยงงผมมามานั่งเบิ่งคลิปหันผมก็เลยเอา เออแบบนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้เขามีจุดประสงค์อะไรเนาะพี่น้องเนาะผมก็งงอยู่นะครับพี่น้องก็คือ มันก็เลยพ่อมา คือ กู้ภัยอหย่างมาฮอดแล้วนี่ สร้างหน่อยก็เลยให้กู้ภัยโทรกลับไปหาเบอร์นั้นเนาะความห้า เลยความงงแล้วก็ความ ไม่น่าเป็นไปได้ไม่น่าทำ มันก็เลยบังเกิดก็คือตอนนี้แหละแบบว่าเอา คือโทรไปเนาะสร้างหน่อยให้ว่า อันโทษนะครับเบอร์อยู่ไส บ้านใด บ้านหมอลำแพ้วพราวอยู่ตรงไหนของบ้านหมอลำแพ้วพราวอยู่ในบ้าน เอาผมตอนนี้ผมมาหอดหาบ้านแล้วเป็นยังคือ บ่ลงมาหาผมเนี่ยผมมาหอดแล้วกู้ภัยมาหอดแล้วเด้ อันรบกวนอันเอิ้นแพ้วพราวโหลดพะนะ แบบนี้ก็ยังได้นี่คือจุดพีคอยู่ตรงนี้พี่น้องผมเลยขำมันนะเอาละเว้าไร พี่น้องสิมองภาพบ่ออกเดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบิ่งนะครับ ขออนุญาตทางบอสแล้วก็ช่างน้อยเนาะเดี๋ยวคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ในนี่ว่ามันเป็นแบบใดเหตุการณ์ไปเบิ่งพี่น้องไปตามไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ มีกี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
เหรอ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่ มีตัวเดียวเหรอพี่
อยู่ไหนอะคะอะไรนะคะ
พี่พี่โทรมาจากไหนเนี่ย
โทรมาจากยโสธรค่ะ
เหรอพี่อยู่อยู่บ้านไหนครับจังหวัดอะไรยโสธรอยู่บ้านไหน
จังหวัด จังหวัด
ไม่อยู่ยโสธรอยู่อยู่บ้านไหนชื่อบ้านบ้านอะไร
จังหวัดยโส บ้านแพรวพราวแสนค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
เหรอ ไม่พี่แหละพี่อยู่บ้านไหนชื่อพี่ที่โทรมานะ
อ๋อบ้านแพรวพราวค่ะ
ตอนนี้พี่ตอนนี้ตัวพี่อยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้านเลยค่ะ
อยู่ในบ้านเหรอตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะไม่เห็นพี่เลยพี่ออกมาหาผมหน่อย
ที่ที่คือว่า นะคุณเรียกได้ไหมคะ
เรียกใคร
เรียกตัวแพรวพราวเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้บอสบอสมาอยู่บอสก็อยู่ตรงนี้แหละครับผม
ใช่ค่ะบอสค่ะใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้พี่พี่คนที่โทรมาอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่ในบ้านเลยค่ะ
อ๋อพี่ออกมาหาผมหน่อยสิ
คือว่าออกไม่ได้อะค่ะกลัวงูค่ะ
เหรอ โอเคพี่พี่จะโทรมาแบบนี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกู้ภัยพี่จะโทรมามั่วๆไม่ได้นะครับพี่ นะขอขอร้องนะพี่นะตอนนี้ผมอยู่ในบ้านนี่แหละบอสก็ไปทำธุระอยู่นะครับนะพี่ขอขอขอนะ วางสายไปแล้ว โอเคพี่ขอขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับตนายเนาะ โอ้ <laughs> ก็เหลือเงือดหลาย
ให้เรามา
ครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเสียนี่แล้วบัดนี้สมมุติว่าเกิดเรื่อง
เป็นตนายเอาสิ ประสานประสานมาก่อนมาเนี่ยจะโทรมาด้วย
ว่าที่แรกก็เราบ่ฮู้ว่าที่แรกว่าวันหินเหล็กไฟผมก็เลยลองมาฮอดครึ่งทางก็เลยลองโทรเบิ่ง
โอ้ยแผลดีมันมา
ว่าบ่คิดว่าสิเป็นอันอยู่นี่
โอเคโอเคขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณครับ
ขอโทษ
ขอบคุณหลายๆตนายเนาะ
เออ
โอ้ย
น้อย
ฮะ
ยังคนคือปีใหม่โลด
แม่นบ่
เออสิว่าเขาเนี่ยเขาไหลรถเขาสิเรียกว่าน้องปีใหม่
โอ้
คนบ่ติด
นี่ครับ ไอ้คนแบบว่าคล้ายๆว่าคนแบบว่าน่าจะว่าเต็มคือพี่น้องนะครับ
เออคนบ่ติด
แต่เบอร์โทรตามนั่นแหละพี่ขอบคุณหลายพี่ขอบคุณหลายเด้อขอขอโทษหลายขอโทษแทนคนเนี่ยบ่หูจักให้เจ้าได้ดิ ก็จะเป็นผู้ใด นะครับผม ว่าอยู่ในนี่ตามตามสายโทรศัพท์แหละพี่น้องพอดีสั่งหน่อยขามาพอดีนะครับ
น้อย
เฮ้
พอดีกำลังว่าสิเนี่ยโซ่ป้าก็พ่องูสิบอกคือเนี่ยโซ่ป้าว่าซั่น
โอ้จะเป็นจังหวะพอดีเห็นปะ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดพอดีครับพี่น้อง ไอ้บ้าน เขาเขาเขาหมายว่าโทรมากวนสินะครับผมโทรมากวนเลยว่า ตัวเจ้าหน้าที่เพิ่นเขามาสินะครับผมนะครับ พอดีสั่งหน่อยที่เขาว่าเบิ่งงานให้บอดพอดีครับผมทราบไว้นะ โอ้ยพี่บ้าเอาโทรมาว่าไอ้ มีงูเหลี่ยมมาสั่น ไอ้ว่าโทรว่าจะใส่ละโทรว่ามีไอ้งูเหลี่ยมอยู่บ้านเพื่อพ่อว่าสั่น โทรมาสองเทียเอาแบบว่านี้ล่ะตนาย งงกันทักเลยนี่โอ้ย นะครับพี่น้อง ตนาย เขาโทรหาบัดเขาเจ้าอยู่เครื่องข้างคนเด็กก็เลยแวะมาเบิ่งเสียหน้าโนด
โอ้
ว่า มีคนโทรแจ้งว่ามีงูเหลี่ยมอยู่ในอันบ้านบอดแพ้วจังซี่นะ
อืม
ก็เลยว่าตอนนี้เจ้าอยู่ไส หนูก็อยู่นี่ในบ้านแพ้วข้าวเดี๋ยวเราว่าบัด
เลยละ
ก็เลยว่าออกมาหาผมแล้วดอกโอ้โหเอาไงโทรไปใส่ว่าตอนพี่เบื่อโทรอยู่อยู่นี่อยู่เขาเขาอาชีพไปอยู่ เจ้าที่มันกลับละเอาบอดแพ้วบินบินแล้วแม่นบ่
นี่ก็น่าจะไปข้างใน
อ๋อ แย่อยู่ นี่ครับพี่น้อง มิจฉาชีพมันหลายมันจะก็โอ้ยคือจังซี่แบบนี้
เพราะว่าคิดว่าเป็นที่ยังใช่ปะ
อันว่ามีงูเหลี่ยมใหญ่ว่าท่านตอนนี้น้องอยู่ไสน้องน้องก็อยู่ในบ้านแพ้วเผาเนี่ยแหละท่านก็เลยว่าจ่อมาหาคนนี้ท่านว่างสายไปบัดนี้ นะครับรถซี่กำลังออกเดินทางนะครับผมเอาแค่เดียวต่อมนุษย์
อ๋อสินั่งเครื่อง เมียไปส่ง
อ๋อ โอเค
ของเมื่อไหร่
รถซี่ก็จะเดินทางไปกับบอสครับขึ้นเครื่องนะครับตอนนี้นะครับผม รถซี่ก็งงนะครับรถซี่ <laughs> หนึ่งหกหกต่อกับบ้านตะได้ครับ ไม่ไม่ไม่จบพ่ออันอันเว็บต่อกันแล้วกันทำความสะอาดอยู่พอดีวันนี้ <laughs> บอกงูท่านเออ
งงอยู่ไป
ตะนายเขาเอาบอสแพ้วไปเราเป็นข้อใจเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูฮะ
คำเตือนนะครับ การที่ทำอย่างนี้คือ ถ้ามองในภาพผมเนี่ยไม่ตลกนะ เตือนไปยังคนที่โทรมาและไปแกล้ง คุณอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างจริงๆแล้วเนี่ยหรือบ่ดีอีหลีนี่ ทางอ่าบอสจะซวยเพราะว่าถ้าโทรไปแจ้งแล้ว มันมีเหตุการณ์ที่ถ้าเขาบ่เชื่อเหตุขึ้นมาเหตุจังไดบัดทีนี้อยู่บ่อยู่เจ้ามาโทรแกล้งสิไม่น่ารัก บอกเลยว่าไม่น่ารักไม่ดีไม่โอเค นะครับไม่ดีไม่โอเค แล้วการที่ทำให้ออ่ากู้ภัยเข้ามาแล้วเสียเวลาเนี่ยให้เข้าเวลานี้ไปทำอย่างอื่นหรือว่ามีภารกิจฉุกเฉินจะดีกว่าไหม ค่าน้ำมันพร้อมโน่นนี่นั่นนะครับไม่น่ารักอย่าทำนะฮะอย่าหาทำนะครับ เอาละครับพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี้นะครับถ้าคนที่ทำและดูอยู่ให้มีสำนึกด้วยนะครับอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี ผมบอกเลยผมขอประณามเลยไม่ดีอย่างยิ่งคุณน่าเกลียดไม่น่ารัก นะโอเคสวัสดีครับ